ท้องฟ้าสวยๆนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ที่บ้านของเรานะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเทคนิคนะคะ เป็นแสงและสีจากธรรมชาติล้วนๆนะคะทุกคน เพราะว่าเราไลฟ์สดเลยค่ะ นะคะ นี่คือคลิปจากไลฟ์สดนะคะ ก็คือใช้เอฟเฟกต์ธรรมชาติจริงๆนะคะ คุณก็จะเห็นแสงและเงาของธรรมชาติ เพราะว่า จะมีหมอกเยอะมากค่ะ ตอนที่เราไลฟ์สดแล้วดึงมาทำนี่ก็คือเป็น เดือนมกราคมนะคะ อากาศเหมือนจะหนาวนะ ตอนเช้าๆมีหมอกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเพิ่งจะแสงสว่างเนาะ เพราะว่าเราไลฟ์สดประมาณชั่วโมงกว่านะคะ ทุกคนเห็นหมอกข้างหลังไหมคะ นั่นคือทุ่งนานะ ทุ่งนาปลังนะคะ ทุ่งนาปลังประมาณ เดือนมกราเขาก็ทำนาปลังแล้วนะคะ ก็เลยนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วก็ทำคลิปสดๆ โดยไม่ต้องไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมนะคะ ทุกคน สดชื่นไหมคะ เดี๋ยวจะหาเสียงซาวแท็กธรรมชาติ เพื่อเพิ่มสีสันให้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ไม่ได้ใช้เทคนิคเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นนะคะ คือแสงและเงานะคะ จากไลฟ์สดซึ่งเน็ต ดีที่ลงมาแล้วก็ดึงไลฟ์สดมานะ มันเป็นเน็ตที่แรงมากค่ะ เห็นไหมคะ ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้า แล้วก็ธรรมชาติล้วนๆค่ะ ตรงนั้นจะเป็นกอไผ่นะ ฝั่งโน้นที่เขียวๆตรงข้ามนี่ก็จะเป็นหญ้านะคะ ตอนนั้นเรา ปลูกหญ้าประมาณพื้นที่ไม่ถึงไร่เนาะ เพราะว่ามีการปศุสัตว์เนาะ เนี่ยค่ะ แสงที่มาจากธรรมชาติล้วนๆไม่มีการปรุงแต่งนะคะ เพราะว่า มันเป็นคลิปจากไลฟ์สดนะคะ ทุกคนกล้องไลฟ์สดจริงๆ สดจริงๆค่ะ ก็เลยให้ทุกคนได้รับชมนะคะ คือมีการดึงนะคะไลฟ์สดมาทำคลิปนะคะ ในช่วงที่เราไลฟ์สดแค่สะสมนาที เรารู้ว่า มันสามารถทำเป็นคลิปได้ นะคะ เราก็เลย ดึงมาแล้วก็ทำเป็นคลิปนี่คือสระเนาะ สระน้อยนะคะสระน้อยก็ลึกอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ที่ไม่ใช่สระเพราะว่าอะไรต้นผักตบวัชพืชเยอะมากนะคะ เพราะว่า จะมีการสูบช่วงเนี้ยมีนานะคะ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย
ก็รอแต่ตอนนี้คือวัชพืชเพราะว่ามันไม่มีคนดูแลเนาะพี่ชายเขาก็ยุ่งกับ้
ลูกต้องทำให้ได
หลายอย่างนะคะ
เคยบอกแม่ไว้จะ ได้เสมอ
เนี่ยค่ะ หลังบ้านเรานะคะนะเห็นลิบๆนะคือบ้านเราหลังเล็กๆนะคะ
จากบ้านวันฟ้ามัว
บ้านเราติดทุ่งนา
มาขึ้นรถทัวร์ที่หน้าอำเภอ
มันคือความจริงนะคะทุกคนเดี๋ยวเรา
หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อ
จะรอชมนะคะคอนเทนต์ของ
เข้ากรุงเพียงดวงเดียวได
บ้านนี้นะคะ แบบธรรมชาติว่าเราจะไปทางไหนนะคะ
้
เราจะเสริมตรงไหนให้ธรรมชาติมันดูมีความสนุกมากขึ้นเนาะรอชมนะคะ ทุกคนให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวยงามไหมคะ สวยงามมากนะครับ ดูมีเสน่ห์สำหรับเราเนาะถ้าหลายคนชอบก็กำลังใจให้กันด้วยนะคะ โดยการเมนต์แล้วก็แชร์ออกไปนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ